ครับสวัสดีครับ นี่เราก็ มาถึง บ้านคุณลูกค้านะครับก็ไม่ใช่ว่ามาถึงแล้วเกือบจะถึงครับนี่เข้าซอยมาแล้ว ซอยที่เราคุ้นเคยครับอันนี้ก็มาส่ง เอส เค หนึ่งสามห้านะครับของคุณเจของเจสาครนะครับแล้วก็ของพี่บัตรนะครับทีมงานพี่บัตรนะครับทีมงานเจสาครนะฮะ อันนี้ก็เข้ามาตรงซอยนิมิตใหม่สิบสามนะครับ ก็หลังจากไม่กี่ อาทิตย์ที่แล้วนะครับเรามาส่ง เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับวันนี้ก็มาส่ง เอส เค หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ วาย วาย ศูนย์หก ครับ นี่ นะครับเดี๋ยวเรารอเทรลเลอร์นะครับเทรลเลอร์ยังมาไม่ถึง นะครับอันนี้ก็มาถึงบ้านคุณลูกค้า นี่นะครับก็ นะครับตรง ที่เราจะรถมาลงนะฮะวันก่อนเราก็มาลงตรงนี้ นี่นะครับ นี่ เทรลเลอร์ ยังจอดอยู่ครับสงสัยต้องไปลงที่ใหม่นะก็จะเลยไปที่หนึ่งนะไปเป็นที่ใหม่เพราะว่าเจน่าจะ ให้ลงที่ใหม่นะครับเพราะว่าเตรียมพื้นที่เสร็จเรียบร้อยนี่ วันนี้เราอยู่กันที่นิมิตใหม่นะครับซอยสิบสามนะครับก็มาส่งอื้อ เอส เค หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับนี่ พื้นที่นี่ครับ โรงใหม่ของเจ๊นะครับนี่ นี่ นี่ครับรถเจ๊จอดอยู่นี่ครับนี่ แล้วก็ไม่ควรเราจอดตรงนั้นครับ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวเรา นะครับ ไป คุยกับคุณลูกค้าก่อนนะครับว่าเราจะลงตรงไหนนะครับนู่น ครับ อึ๊บ ไม่แน่ใจว่าจะลงที่ใหม่หรือที่เก่า เอาลงที่ใหม่หรือที่เก่า แมคโคร นะครับ ก็เดี๋ยวเราดูที่ลงกันว่าเทรลเลอร์น่ายังไม่มา พื้นที่ เจ๊สวัสดีครับ เอาลงที่ใหม่หรือที่เก่า เอาลงนี่นะ อ๋อได้ครับรถกำลังมานะครับก็เอาลงตรงนี้ครับเดี๋ยวเรารอ เดี๋ยวเรารอเทรลเลอร์ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราค่อยอัปเดตกันอีกทีครับผม ครับเทเลอร์มาถึงแล้วนะครับ ก็เราจะถอยไปลงข้างในนี่ พื้นที่ก็ ไม่เล็กไม่ใหญ่ เตี้ยๆแคบๆแต่ของเราสิบสองล้อครับ มาเลยมาเลย สายไฟได้อยู่ ได้อยู่ครับได้อยู่ ได้ได้ได้ไปเลยไปเลยพ้นพ้น พ้นพ้น พอพอ หักหมดหักหมดรั้วรั้ว นี่ครับโอ้เป๊ะเลย ต่อยาวเลยยาวเลย นะครับพื้นที่ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับไม่กว้างไม่เตี้ยไม่แคบ พอไหมพอไหมอีกอีกอีก มันต้องพ้นหัว ได้ไหม แบบนี้แบบนี้เราลงเราต้องปล่อยเบรกออกมาออกมาหน้าใช่ไหม ต้องกดแล้วดันหน้าใช่ไหม พื้นที่ก็จะออกแคบแคบหน่อยนะครับเดี๋ยวต้องขออนุญาตแปลลดลงนะครับ ได้ไหมอ่ะ มันก็แคบแคบนะครับ ไม่แน่อาจต้องเอา ตัว อีกคันหนึ่งหลบก่อนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอไปเคลียร์พื้นที่ก่อนครับแป๊บหนึ่ง ครับก็ เอารถลงเสร็จสรรพเรียบร้อยครับก็สรุป ขับลงเองครับ <laughs> นี่ครับ เพราะว่าพื้นที่แคบครับก็ ขับลงเองนะครับก็เพราะว่ารถต้องไหลเดินหน้านะครับก็ นี่ก็อยู่เข้าสู่พิธีการครับ ไหว้แม่ยานางครับ อู้คันแรก ตัวโน้นคันแรกนะครับตูดเทาคันแรก แล้วก็คันสองสามตูดฟ้าครับ ทะเบียนรถสวยครับสี่เจ็ด สี่เจ็ดสี่ห้า วันนี้พี่บัตรติดภารกิจครับเลยมาไม่ได้นะครับ ก็เลย ให้ทาง เจครับ ไหว้เลยนะครับ เจ้าของรถไหว้เองครับเฮงๆรวยๆแน่นอนนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับ นี่คันแรกครับยังสวยๆอยู่เลยครับโอ้ดูแลรถดีมากครับนี่นี่คือคันแรกครับที่เรารู้จักกันนะครับ ตอนนี้เป็น เอส เค หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ นี่ สวยๆครับ ดูช่วงล่าง คันแรกที่เรารู้จักกันครับ อันนี้เข้างานรายเดือนครับ อันนี้เพิ่งจะออกจากงานรายเดือนนะครับ ก็เดี๋ยวมาล้างทำความสะอาดเจ๊บอกครับล้างทำความสะอาดอาจจะบีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันน้ำมัน นะครับ แล้วก็จะเข้างานต่อนะครับรายเดือนเหมือนกันครับ เจ๊บอกนะครับ ใช้ดีก็งั้นครับโอ้แต่คนขับดูแลรถสะอาดสะอาดมากครับโอ้ ตอนนั้นเรารู้จักกันไม่ชั่วโมงอยู่ที่สี่พันครับ สี่พันหน่อยๆโอ้โหดู นี่ มีระบบลายหัวเจาะ เป็น เอ เค หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ สวยครับ ตัวนี้คันที่สองคันที่สี่ครับ ดูครับ สวยครับดูแลรถดีมากเลยครับ ตัวนี้ยังไม่ ถลงถลอกเลยนะ อยู่ที่โอ้วันนี้บรรยากาศดีครับอยู่โรงรถ ครับก็เป็นนั้นว่าเสร็จสับพิธีนะครับกับการมาส่งนะครับ เอส เค หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ วาย วาย ศูนย์หก นะครับของคุณพี่สาครนะครับหรือว่าเจสาครของเราครับก็เป็นนั้นว่าเสร็จสับพิธีครับเดี๋ยวผมก็จะเคลียร์เอกสารกับคุณลูกค้าเสร็จสับเรียบร้อยก็จะเดินทางกลับนะครับเพราะว่าเราต้องไปเตรียมรถ พี ซี สามสิบห้า เอ็ม อาร์ เพื่อจะจัดส่งไปยังพัทยาต่อครับในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็วันนี้มีส่งสองงานครับสาม พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบขีดสามครับไปหมู่บ้านสมกรนะครับก็แล้วก็ เอ เค หนึ่งร้อยสามสิบห้า คันนี้ครับเดินทางมานิมิตใหม่ซอยสิบสามนะครับสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอฝากไว้ด้วยครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจรถขุดนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพร้อมกับบริการหลังการขายทำรถให้ท่านใหม่ๆแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับฝากไว้ด้วยครับบริษัทบางนาแทรคเตอร์นะครับสำหรับวันนี้ผมกับผมบ่าวโจ้เมืองบนครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ